สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ มาดูรถป๋าเหลาครับ ป๋าเหลาติดเครื่องแล้วครับวันนี้ติดเครื่องแล้ว วันนี้จะประกอบโซ่นะครับประกอบโซ่ เทสปั๊มครับเทสปั๊ม ป๋าเหลาป๋าเหลา จูนปั๊มครับ เป็นไงเป็นไง
อายุกัน ชีวิตสองตัวก่อนหน่อย
เดี๋ยวไปถึงสองละ
กำลังเซตระบบครับ ลูกตรงลูกเตะก็ใส่มาแล้วนะครับนี่ใส่มาแล้ว พร้อมครับ พร้อมจวด
นี่จัดไป
ใบมีดหัวจรวดเรียบร้อยครับ เบาะไม่มีนั่งปี๊ดไปก่อนนะพี่น้องนะ
หมุนเขา โอ้ย ต่างบาท เบอร์สิบห้าละกูดิ
ขั้นตอนต่อไปจะใส่ซ้าย control ครับ
สอง
เฮ้ยอาจจะมีมันกูด้วยปืนกูออกเอง
เบอร์นี้โอต่อตัวมันขึ้นความ เรียนเอา
เห็ดมันเหลวเลย
ลาได้ด้วยแก้วพ่นสีนึงหาก เออ สีได้ไหม ที่กูเลยไม่เห็นแต่แนวสอดแนวสอดไอ้เนี่ยมันหลวมมันตกกิน
แม่นดูนี่
บอกว่าแต่มันพักนั่นน่ะ
ทำอะไรครับเมื่อกี้ฮะ
แก้ว
อ๋อดูกาวอยู่ใช่ไหม โอ้
อ้าวช่างแมน
หอมหอมพี่เด้อกุญแจกูดิกูดิ
ที่แท้ก็เมากาวนี่นะ
กูดิ
จัดเลย
กุญแจกูเนี่ย เราไปจะได้ลูกใจเย็นจะถือไปไม่รู้ มาน้องมาเป็นขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรื่อง นี่คือ
ทีมงานก็ สี่ห้าหกคนนะครับ เอาแมนลองแมน แมนลอง
จืดจืด
หอมอู้ เอาลอง
นั่นไอ้อันกูกูต่อตัวแต่ว่า
ต่อโซ่ขอต่อโซ่ สลักนะ
ปูดำด้วย
สลักโซ่นะ
พ่อ
แม่นสักหน่อย
หอมเดี๋ยววะ
หอมเดี๋ยวผมหาถ่ายก่อน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเราลืมกันไม่ได้ครับนี่ โอ้รถ กินนี้นี่ โอ้ตึ๊บเลยครับ จะโบกว่าเขา
คือแดงมือแดงแล้ว ซื้อมาคือแดง
เพราะ
เข้ามา
เจ้าท้ามาสลักโซ่ยัง
นี่แล้ว
โอ้ตัดบ่
บ้าบ่ละเป็นเขาหา
ตัด
มีอยู่อยู่บ้านเต็มอยู่
มันตกประกอบตัวนี้ก่อนมันบ่ ถอดไปสักก่อนบ่
กอลูกปืนก่อนเนาะ
นอกจากลูกปืนใช่แล้ว
ใส่ขา
ถอดเสียในเรื่องหาเทียมมันติดเอง
ใส่ขาก่อนเนาะ
เดี๋ยว บอกกับ
ขอแบตหน่อยเด้อหมู
ถอดแบตตลาดถอดแบต
ขอลบเด้อ
คนว่างถอดแบต
เออ
รถมึงล่างจอดไป
หืม
กูสิออกเองนี่
อ่าเดี๋ยวจะเอามาคู่เป็นงานแล้วนี่ต่อให้เลย
น่าเอาหินเจียวมาปาดอะไรดำ
มันยาวแล้ววะ
อืม
บ่ได้ดอก
น่า
มันสั่นแล้วนี่
บ่แม่นมันย้อน
ถุงยางถุงหิว แม่นถุงยางนะไม่ จะเคยใส่บู
เออ โอ้
เฮ้ยเราถุงยางมันใส่อะไรใส่ไม่รู้
ทานบ่คิด
อ่าน
ใส่ไม่รู้ถุงยางอะไร
กูดำอย่างไร
เออทุบ ทุบไปถือไล่เลย บ่เกี่ยวบ่ฮู้ มี มีไล่เลย
เดี๋ยวจวดแน่นอนครับวันนี้ตอกโซ่ครับตอนคืนเลยนะพี่น้องนะ ต่อโซ่กลางคืนเลย ไม่รอช้าครับ คนขับอยากลองนะครับนี่ เอาหมูปะ
น่าสายพัวมันติดหลอดเป็นตีได้ไหน
รถ เขาก็รอเป็นสีละเอ้ยเขาเห็นเป็นสีละ
น้องตรงเย็บเนี่ยจับบ่เนาะบางทีมันจะจับขาเตะตัวนี้นั่น
เรียกว่าจะขึ้นก่อน
เงี้ย
นี่ ไม่เห็นพอเด็ดตรงเที่ยงนี่ผู้สาวต้องพาเห็นหมวกตกอยู่นี่ ยังไปพี่ยังก่อน
ว่าเออซื้อดอกว่าจะไม่จับคนแก่ให้
เขาทำใจหมวกตัวเขาเป็นห้องใช่เขาจีเนาะท่านนี่เฮ้ย
ไปเก็บหมวกให้ลูกเจ้าของ
โอ้จับ
โอ้ยที่เราเป็นยัง คือมึงโตก็หมวกเนาะ เนาะ
ตกมึงนี่เหรอ
ต้องอย่างเงี้ย
เออ จอดวะนี่
ย่างเลยเนาะเย็บหมวกให้ ใช่ไม่แก่นี่เนาะ เออค่ำ ทำการเอาหมวกให้ลูกเขาบายมาพนมหมู
เออมันจับกูบ่ มึงว่าแก้ป่วย
เดี๋ยวอย่าพาไปมันเกะกะ รถข่อยจอดเต็มหน้าบ้านต้องรถเป็นไอ้คอนนั่น
เอาไปยังไปได้ตัว
จะน้อยก่อนเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียมันเอาเดี๋ยวเสียมันมาเอาดอก เอาเดี๋ยวรอชมครับวันนี้พี่น้องวันนี้ต่อโซ่ปุ๊บวิ่งแน่นอนครับ ครับเดี๋ยวยังไงก็ รอชมคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีครับ